รธแต่ก็ไม่โกรธก็มีนะ เพราะมันอยู่ที่ข้างใน แต่เราไม่รู้หรอกว่าข้างในเราเป็นยังไง เพราะเราต้องรู้ได้ด้วยตัวเองที่เราทำ เพราะเราหลอกตัวเองไม่ได้ นี่แหละ มาก็จะให้ มาเป็นแบบว่าพูดไม่โกรธก็ไม่โกรธ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้นะถ้าโกรธมาก็โกรธ แต่มันก็หายเร็ว นี่แหละคือการฝึก ที่เรามาปฏิบัติธรรม หรือว่า มาให้ทานยังไม่พอนะ ต้องมาดูตัวเองด้วย ด้วยการภาวนา เห็นจิตใจของเรานี่แหละ มากน้อยก็อยู่ที่โยม มาก็เป็นแค่พูดแนะนำ ให้เห็นความเป็นจริง อย่าเพิ่งเชื่อ ต้องมาพิสูจน์เอง เพราะมันอยู่กับเราอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยสนใจของพวกนี้ แค่เรามาใส่ใจหน่อยด้วยการมีสติ สมาธิ ก็จะตามมา ปัญญาก็คือการที่ ไม่เข้าไปในอารมณ์นี่แหละ ไม่ใช่เป็นการเอาชนะกันนะบอกให้ ถ้ามีการฆ่าแกล้งกันอยู่มันก็ไม่ใช่แล้ว นี่แหละ ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็ต้องออกมา ที่พูดนี้ก็มีอยู่ แต่มันก็มีน้อยที่พูดออกไป ถ้าเราปฏิบัติเราก็จะเห็นเองนี่แหละ ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ก็ได้จากการที่ว่าครูบาอาจารย์พ่อแม่ ครูบาอาจารย์สั่งสอน แล้วก็ยอมรับด้วย แต่ถ้าเราจะออกเราต้องออกสังโยชน์10ด้วย ไปหาตัวมันมีอะไรมาก เป็นการ สังโยชน์นี่ก็คือการที่เราความชอบเรานี่แหละ ถ้าเราไม่ออกมันก็จะไม่เห็น ขออนุโมทนาอีกทีที่มาทำบุญวันนี้ เตรียมตัวกรวดน้ำ ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรติสาคลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนาลโสยะธามณีโสติลาโสยะธา วิวาสันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อายุโท Dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyu datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado dīghāyu yasavā hoti yattha yandhūpapassati ti. Bhavantu
sabbamaṅgalaṃ rakkhantu
sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Paṭisaṅkhā
yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi,
neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. จบพิธีกราบพระสามครั้ง ไปจับโต๊ะอาหาร หลวงตาท่านจะได้ไปรับประเคน
เราเร็วแล้ว แหม มีสั้นกันเรา เดี๋ยว 9 โมงก่อนก็ได้ค่อยลานะ พรุ่งนี้ไม่ว่าง กินข้าว กลับก็รอ